มงคลเพชร
วันนี้น็อกอีกเหรอ เคยน็อกมาแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดาเลยเว้ย เป็นไงบ้างวันนี้จับจุดช่วงไหนยกไหน หรือว่าแต่ตั้งแต่ยกแรกเริ่มคำแล้ว เหรอจังหวะน็อกมันยังไงอ่ะ
ต่อยไป
เรือ มงคลเพชร ฟันศอกเลย น็อกเลยใช่ไหมน็อกมากี่ครั้งแล้วเนี่ย น็อกไป สามไฟติดแล้ว
อ้าวเบื้องหลังครับคู่เอกคู่แรกครับ
สามไฟติดแล้วไม่เคยครบยกสักครั้งเลยใช่ไหม
สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ทางเพจกฐินสาวสมานครับวันนี้
ปกตินี่น็อกยกไหนบ้างอะยกสาม
คู่แรก นอกยก 3ครับ
ยกอะไรอีก
ชนะฟีโน่ยกไหนวันนั้น
ยกสองยกอะไรอีก
ยกสาม
โอ้
น้องชายตอนนี้คิดถึงเจริญทองไหม
คิดถึงไหม
คิดถึง
แก้มือแล้วครับ
นี่คนจัดว่า
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่ เจริญทองเกียรติบ้านช่องเหรอนะ เจริญทองไหน
ศูนย์กีฬาคลองเตย เจอกี่ครั้งแล้วน้องชาย
อยากแก้มือไหม
อยากครับ
พิกัดเท่าไหร่บอกเลย เนี่ยทีมงานพลังใหม่อยู่ตรงนี้ฮะ
102 103
112 นะ
ได้นะได้นะ เอาละ
ก็แพ้แบบคาใจมาตลอดเลยนะ
เอา เฮ้ยเจอทีม112นะ แก้มือเจริญทองเกียรติบ้านช่องใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจริญทองเลยนะ
ศูนย์เยาวชนของเตย
ศูนย์ โอ้โหไม่เจริญ
น้องชายเจอกี่ครั้งแล้วกับเจริญทอง สองแล้วนะ
สองครั้งชนะกี่ครั้ง
แพ้หมดเลย
เอาละมันต้องมีวันของเรานะน้องนะอ้าวฝากแฟนมวยหน่อยอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่ขอนแก่นครับ
อยู่จันทร์บอกละอายุปี
ขอนแก่น
อายุ17ครับ
โอ้ยเอา
อ้าวว้าวว้าวได้ไว้สารนะ
เอาอีสานนะครับ
ฝากพี่น้องแล้วติดตามเลยบอกพี่น้องแล้วเอาบอกเรา
อ้าว
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมสู้เต็มที่ตลอดครับ
เฮ้ยล่ำหรือบอลล่ำเลยทั้งก่อนบอเอาล่ำไปฟังเลย
รอ
เริ่มเป็น
แล้วมาเป็นแต่ว่าตีมวยนี่บักคักเลยเนาะโอเค
อ่า โอเค
โอเคครับนี่บรรยากาศเกมเจ้าเพชรมงคลสม
ขอให้โชคดี